สวัสดีพี่น้องปองปายมื้อนี้ พอหน่อยสิมายามลอบ ใส่ลอบไว้พี่น้อง ไปไปลุ้นกัน ว่าสิมีโตบ่พี่น้อง มามาพี่น้องมายามลอบพี่น้อง ใส่ลอบไว้ในสาพี่น้อง แต่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องพาลุง มีโตบ่อีกตัวหนึ่งนี่ ใส่ไว้นี่ ขุดทางเข้าไปเบิ่งพี่น้อง มีโตบ่พี่น้อง ใส่ไว้สองมือแล้วพี่น้องบ่ทันมาเบิ่ง อ่ะ มาลุ้นกันพี่น้อง มีโตบ่ อู้หูพี่น้องพุ่นเปิด พี่น้องปลาคอพี่น้องโอ้โหพุ่นพุ่นไหน อู้มาแล้วมาแล้วพี่น้องสองตัวเขาเป็นคู่เลยพี่น้องเขาเป็นคู่เลยพุ่น โอ้ โอ้พี่น้องพุ่นพุ่น ป๊อดติโท โอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้องไปมาขึ้นตะโคกมันสิรุด ไปปลดตะโคกพี่น้องปลดตะโคก มาแล้วมาแล้วว้าย สองตัวพี่น้อง ปลาคอพี่น้องเขาลอบพี่น้อง ปลาคอเขาลอบพี่น้อง มาแล้วมือนี้ ลอบตัวนี้ใส่ไปสองมือเลยพี่น้องหมานพี่น้องสองแต้มสองแต้มรอบนี่เขาเป็นคู่เลยพี่น้อง โอ้ หัตถานพี่น้องสองแต้มสองแต้ม ลอบดักปลา ตามฤดูกาลพี่น้องมาแล้วมาแล้ว สองแต้มพี่น้องสองแต้ม จับออกมาเบิ้ง อุ้ย โอ้ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง ตัวนี้ตัวน้อย อุ้ยดิ้นแห้งขนาด <laughs> เออ อ่ะ เบิ่งพี่น้อง ตัวแรกพี่น้องตัวแรกแห้งมัน ในนี่ว่าท่านยิบออกมาอยู่พี่น้องสองแต้มมือนี่ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเอาใส่ก่อน ตัวที่สองพี่น้อง อ่ะใส่งาม โอ้หมานแห้งหมานแห้งมือนี่ หาพี่น้องใส่ถุงเข้าไป ฮะ หมานแล้วพี่น้อง สองแต้มสองแต้มพี่น้องสองแต้ม อ่ะ